บั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่บนฐานนี่นะครับผม เป็นบั้งไฟของค่ายแอ๊ดเทวดานะครับผม ตาเสียครับผม เพิ่นสิทำสถิติได้คือจั่งสองบั้งแรกที่ขึ้นไปบ่นะครับผม สองบั้งแรกทำสถิติได้ดีครับผม 400 กว่าเลยนะครับผม
ธงเขียวโบกสะบัดมาทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ที่นี่ ครับ เจ้เพ็ญไก่สดบ้านห้วยสมุทรนะครับ ทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับ
การเดินทางถือว่าสุดยอดมากๆ
ไปตามยอด ไปไหนก็ คันผ่านบั้งนี่ สี่บั้ง บอกหกบั้งเลย บอกหกบั้งเลย เจ็ดบั้ง เจ็ดบั้งเลย
การเดินทางน่ะสุดยอดเลย ฮะ มันก็ขึ้นตามหมู่มันนั่นละ หมู่พาขึ้น บั้งใดก็ที่นี่ บั้งใดก็ที่นี่
ครับ ขอบคุณเสี่ยหันนะครับ ลาบแซ่บ มามอบเงินเก็บเต็นท์ ซื้ออาหารสิงโตให้ลูกให้หลานกินนะครับ 1,000 บาท ขอบคุณครับ ท่านหันลาบแซ่บนะครับ
โอ้ย ข้อ
ปลายความสุดนะครับ ปลายความสุด
พูดแม่งเกี่ยว
ค่อยโยกค่อยวนเบาๆ ดี แน่นอนของเพิ่น
ซุมนี้ซื้อเขาบ่แม่นบ่ ซุมมัน
430 คะแนนครับผม สำหรับแอ๊ดเทวดา